สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการ Herozombie อีกครั้งหนึ่งวันนี้เราอยู่ในอีเวนต์นะฮะ Overwatch Winter Wonderland ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะฮะ ถือว่าเป็นอีเวนต์คริสต์มาสของทุกปีของ Overwatch นะฮะ แล้วก็มาในปี สองพันยี่สิบ อีกครั้งหนึ่ง มีอะไรแปลกใหม่เนี่ย ผมจะพามาดู ส่วนใหญ่ก็เป็น skin นะเนาะ โดย skin สีม่วงนะฮะ ก็ยังเหมือนเดิมนะ คือ unlock ตาม week นะฮะ ที่เราจะต้องแบบเล่นให้ครบเก้าตาชนะนะฮะ จะได้ skin อันนี้ก็เป็น Gingerbread นะฮะ ของแอนนา เป็นเหมือนขนมปังคุกกี้นะฮะ ในวันคริสต์มาสนะฮะ ดูดิ ตัวสีแดงน่ารักเชียว ก็จะมีสไนสีแดงนะฮะ แล้วก็มีปืนยาสลบอมแดงหน่อยๆ แล้วก็จะมี skin Junkrat นะฮะ เอลนะฮะ ที่ได้จากการเล่นอาทิตย์แรกนะฮะ ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองคืออาทิตย์แรก แต่ตัวนี้ผมเล่นไม่ครบไงเรื่องของเรื่อง <laughs> ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ก็ก็ดูสวยดีเข้ากับ skin ม่วงนะฮะ เจ้าน้ำมากับ skin ม่วงอะเนาะ เนี่ยของทั่วไปก็เนี่ย นวลระบุงระเบิดก็กลายเป็นสีเขียวธีมคริสต์มาสนะเหมือนเอลจริงๆเลย นะฮะ ลูกก็เด้ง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  ส่วน skin แล้วก็คือ skin ฟอร์ตี้นะ ผมว่ามันสวยอะสวยเกินกว่าที่จะเป็นม่วงเลยนะ ใช่ บาง skin เหมาะเป็นม่วงมากกว่านี้ ดูดิครับ เป็นเหมือน snowman นะฮะ เป็นฟลอตตี้ ผมชอบหัวมากเลย แล้วก็จะมีอาวุธนะฮะ weapon นะฮะ ปืนลูกซองของเขาคล้ายๆลูกซองนะ เพราะมันยิงระยะอย่างนั้น คือตะขอ แล้วก็ ยา buff นะฮะ ยา buff เองก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ แค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรแค่นั้น ต่อไปกันที่ skin เหมยนะครับ skin เหมยเนี่ยเป็น skin เพนกวินนะฮะ ดูดิน่ารักดุงดิ้ง ข้างหลังมีไข่ด้วย นะฮะ มีไข่โนโนน่ารักมากนะ skin นี้เหมยดู อวบๆน่ารักเชียวอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น skin ของไมล่านะฮะ Ice Empress นะฮะ อารมณ์เหมือนราชินีน้ำแข็งอะไรพวกนั้นนะครับ ดูจากการแต่งตัวก็รู้นะ ข้างหลังนี้ก็มีการแกะสลักด้วยนะฮะ เป็นรูปผู้หญิงนะฮะ ดูเหมือนชิงหิมะ ดูเหมือนตัวร้ายในนาเนียครับ ต่อไปก็จะเป็น skin ไลฮาร์ดนะฮะ conductor นะฮะ เหมือนว่าผู้จัดการรถไฟ คนขับรถไฟผู้ดูแลอะไรพวกนี้ฮะ เหมือน ไม่ ดูเท่มากเลย skin ผมชอบนะ มันดูมีความเป็น steampunk หน่อยๆอ่ะ ดูดิ คือ skin มันสวยมาก อยากได้มากจริง แต่เงินผมมีแค่ สองพันหนึ่ง เอง แล้วก็จะเป็น skin Lumberjack นะฮะ skin คนตัดไม้นะฮะ คนทำฟืนอะไรพวกนั้น แต่ส่วนใหญ่ Lumberjack นี่ส่วนใหญ่จะเป็นท่อนซุงนะฮะ ที่ใช้ โดย skin นี้เนี่ย เองก็เป็น skin ที่แบบ ค่อนข้างออกแบบได้ละเอียดนะ ดูดิ มีรอยแผล มีรอยอะไรด้วย ส่วนนี่ฮะ หน้าตาอาวุธนะ ดูสิ ก็จะมีที่ห้อยเป็นต้นสนนะฮะ เอาไว้ตัดสนนั่นเอง มีขวานงอ ขวานทื่อๆ แล้วก็มี ป้อมปืนที่มีรอยไหม้หน่อยๆฮะ แล้วก็ skin สีทองสุดท้าย Toy Box นะฮะ ของเซนยาต้า โดยเป็น skin หุ่นของเล่นนะฮะ ที่เหมือนว่าตอนเด็กๆเคยใครเคยได้มั้งครับ ที่ช่วงคริสต์มาสได้ของเล่นหุ่นอย่างเงี้ยหุ่นสีฟ้าๆยัดถ่านไว้สองก้อนแล้วมันก็ไขลานแล้วก็เดินต๊อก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  จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยส่วน ไอ้ลูก orb damage ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนไปก็เป็น emote นะฮะ mistletoe นะฮะ ของไอ้ บาติสนะฮะ โดย mistletoe เอ้ mistletoe เนี่ย ตามความเชื่อของคนคิดแล้วเนี่ย ถ้าคู่ไหนคู่รักคู่ไหนมาจูบกันใต้ต้น mistletoe นะฮะ คู่นั้นจะมีความรักที่ยืนยาวตลอดไปนะครับ นี่ก็จะเป็น unwrap นะ ของจังแรนนะฮะ ก็คือการแกะของขวัญนั่นเอง นะแกะมาก็จะระเบิดเลย ก็เนี่ยฮะ แล้วก็ตุ้ม มันก็ไม่มีอะไรมาก นี่จะเป็น skin furry นะฮะ อ่านี่ก็จะเป็น skin แบบ อู้ มีเกล็ดหิมะลงมาด้วย สวยงามครับ สวยงาม สมแล้วที่เป็นวาคิลี่เรา ส่วน Victory Pose ก็จะมีเนี่ยฮะ ของเหมย ซิกมา อ่า ซิกมานี่ก็จะมาเป็นสูตรนะฮะ แล้วก็จะมี อ่า โทสนะฮะ ส่วนไวไลน์ก็ปกติฮะ มันไม่ได้มีอะไรมาก
I'm ready for some pudding.
อ่า ส่วนสเปรย์นี่ก็ตามนี้นะฮะ Snowman Elf Penguin I M Pace อ่า อเลสตาเนียน Frosty เนี่ย ผมว่าสเปรย์สวยมากเลย Toy Box นั่นนี่นั่นนะฮะ Cookie Troll Frozen Elf มารอซีซั่นยี่สิบหกนู่นโอเค แล้วก็มี อ๋อ ยังไม่หมดพรุ่งนี้นี่ ก็จะมีแบบอีเวนต์ใหม่นะ คือ Winter Brawl นะฮะ ที่ว่าเล่นสี่ต่อสี่นะ ทำให้ศัตรูนะ โดนแช่แข็งให้ได้นะครับ โดยการทำให้เลือดลงไปเยอะที่สุดนะฮะ สำหรับวันนี้ก็รายการ Herozombie ลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดมานะตรงไหนก็ขออภัยที่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe นะครับ ลาก่อน เจอกันคลิปต่อไป